โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดูนะฮะ สิ่งที่มาแน่ๆหลังเกมอัปเดตนะครับผม เกมก็จะเปิดประมาณช่วงบ่าย3บ่าย2หรือบ่ายโมงหรืออาจจะเที่ยงนะครับผม อยู่ในช่วงนี้นะฮะ ไม่เกินบ่าย3แน่นอนนะครับผม แต่ช่วงหลังๆก็เปิดประมาณเที่ยงบ่ายโมงเนี่ยบ่อยบ่อยมากนะฮะ บ่อยมากนะฮะ เป็นช่วงที่เกมค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับผม ลงตัวเลยอัปเดตไม่นานนะก็เปิดเร็วโอเค วันนี้พามาดูนะฮะ สิ่งที่มาแน่ๆหลังเกมอัปเดตนะครับผม อันแรกครับผม อันนี้เป็น กิจกรรมยูโรนะฮะ ยูโร 2020 แคมเปญก็ยังอยู่นะฮะ อยู่อีกหลายสัปดาห์เลยนะฮะ ก็จะมีบล็อกดอนะครับผมบล็อกดอวันจันทร์นี้นะฮะ อาชาวินเบคแฮมก็ถือว่าตัวเด็ดเยอะนะ ตอเรสมานะไรกาตอตตินะครับผม เดี๋ยวค่อยรีวิวค่าพลังกันนะฮะ แล้วก็Selection วันจันทร์นะครับผม National Team Selection วันจันทร์ก็จะเป็นของอิตาลีนะฮะ เนเธอร์แลนด์ แล้วก็ตุรกีนะครับผม โอเค มา Iconic Moment ของวันนี้ FC Bayern Munich ต้องมาแล้วนะครับผม นะฮะ Bayern Munich นะฮะ ก็จะมีลิซาราซูนะฮะ ลิซาราซู แล้วก็มีรูเมนิเก้นะครับผมคนนี้ก็เป็นตัวดึงได้เหมือนกันนะ รูเมนิเก้เวลตัน100นะครับผม เป็นหน้าต่ำยืนหน้าเป้าได้100เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ชาเบียลังโซนะฮะ ชาเบียลังโซ โอเค นี่เป็นของ Iconic Moment ของบาเยิร์นนะฮะ แล้วก็มี Iconic Moment ของอินุอินะฮะ อินุอิก็มาของญี่ปุ่นก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม นะ แล้วก็มีนี่ครับผมกลับมาแล้วฮะ ฟีเจอร์กลับมาแล้ว Player of the Week ของ UEFA Euro 2020 ตามคาดเลยนะฮะ Player of the Week ครับผมก็นำทัพโดยลูกากูเหมือนเดิมนะฮะ ลูกากู ลูกากู โอเค แล้วก็มีแคมเปญของอะไรสักอย่างอะนะจามอสทวิตแคมเปญตัวนี้ก็เป็นแคมเปญที่แบบเข้าใจยากเหมือนกันนะ เป็นแคมเปญที่เข้าใจยากซึ่งมีมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผม ผมก็ไม่ได้ทำคลิปไว้เพราะว่ามันไม่เหมือน retweet ไง มันเป็นการโพสต์หรืออะไรสักอย่างอะนะฮะ แต่ส่วนใหญ่คนไป retweet ซะเยอะไง สับสนกับแคมเปญนี้นะครับผม เราดูว่ามันจะได้อะไร มันจะได้หรือเปล่านะฮะ แต่ที่แน่ๆหลักๆวันนี้ก็จะเป็นนี่เลยนะครับผม Player of the Week นะฮะ Iconic Moment ของ Bayern 2แพ็คนี้เปิดหน้าเปิดหน้าเปิดนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็ Matchday นะฮะ Matchday จะมาในวันพรุ่งนี้คาดการณ์ว่าน่าจะมาแค่2 challenge เหมือนเดิมนะฮะ2 challenge 200 ทอง 400 eFootball Point เหมือนเดิมนะครับผมก็เก็บกันไปนะฮะ eFootball Point ก็รีบแลกนะครับผมบางคนก็อาจจะหมดเวลานะ <laughs> ก็ต้องรีบแลกรีบใช้กันนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้เป็นแล้วบ๊ายบาย let's go.